ยายหลาน พากันทำบุญ
เวิร์ดสามแม่บาทแห้งหลาย
ช่วงวันหยุดก็จะเป็น เวลาที่ดีนะคะ เราก็จะได้อยู่กับครอบครัว แล้วสิ่งสำคัญที่จะพลาดไม่ได้เลย ก็คือเราจะต้องพาครอบครัวของเราไปทำบุญ เพื่อเป็น สิริมงคลขอพรขอ ให้กับตัวเอง ใช่ไหมคะทุกคน หน่อยเชื่อว่าในแต่ละครอบครัว ก็ จะทำแบบนี้กันเวลาที่เรา ไปเจอหน้าญาติพ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่เราจะได้ก็คือชวนกันไปทำบุญใช่ไหมคะ วันนี้หน่อยก็มีโอกาสได้พา ยายกับหลาน มาทำบุญกันนะคะที่วัด อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ เป็นวัดพระเจ้าใหญ่ ลือชัย วัดนี้จะเป็นวัดที่ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ชาวบ้านก็จะนิยมมาทำบุญกันที่วัดนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองนะคะ วัดนี้เขาก็จะมีเป็นถ้ำ นาคา ไว้ให้เราชมด้วยนะคะ มีเป็นถ้ำเข้าไปข้างในได้เลย อันนี้จะเป็นหน้าวัดนะคะ หน้าวัดของพระเจ้าใหญ่ลือชัย ก็จะเป็นแบบนี้เวลาเดินเข้าไปในวัดนะคะ ก็จะเห็น พญานาค ตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเดินเข้ามา แล้วอีกสองฝั่ง ไปทางขวาเนี่ย ก็จะเป็นถ้ำ นาคานะคะ อันนี้หน่อยไม่ได้ถ่ายตรงถ้ำมาให้ดู แต่ถ้าแบบใครมาเที่ยว หรือผ่านมาทางนี้ก็แวะ มาทำบุญสักการะท่านได้นะคะ เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงของจังหวัดอำนาจเจริญเลยนะคะ